โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ID Master 99 ตัวร้ายของ KORNSUS อีกแล้วนะครับผมทุกคนก็คือในวันนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นวันพิเศษมากๆนะมันเป็นวันที่ทำให้ผมได้ทำการแจ้งเกิดนะครับผมทุกคนก็คือผมเนี่ยนะได้ทำการเติมแพ็คทิ้งเอาไว้นะผมทุกคนก็เป็นแพ็คระดับทวยเทพเลยนะผมมองว่าเป็นแพ็คที่โคตรที่จะคุ้มค่าที่สุดเลยนะผมทุกคนก็เป็นทางด้านแพ็คสุ่มรับ Ranger เดือนนี้นะผมทุกคนแต่ว่าตัวเก่งๆของตู้นี้คือผมมีหมดแล้วนะแล้วก็เป็นแพ็คเกียร์นะเป็นแพ็คที่ผมรอคอยมายาวนานเลยนะผมทุกคนก็คือในแพ็คนี้นะจะมีเกียร์ให้เราลุ้นหลายชนิดมากเลยนะผมทุกคนก็เป็นทางด้านเกียร์คริสต์มาสเกียร์จันทราแล้วก็เกียร์ปีใหม่นะแล้วก็เกียร์ลีโอนาร์ดนะผมทุกคนบอกเลยนะผมทุกคนว่าถ้าเกิดเปิดได้เกียร์ลีโอนาร์ดต้องมีคนร้องไห้แน่นอนบอกเลยว่า2แพ็คนี้ราคา849บาทเท่ากันนะผมทุกคนหลายคนมองว่ามันเป็นแพ็คที่ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงแต่ส่วนตัวคือผมมองว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะผมทุกคนแต่มันจะคุ้มค่ากว่านี้นะถ้าเกิดทุกคนเนี่ยเติมเงินผ่านเพจ KORNSUS นะผมทุกคนก็คือแพ็คเนี้ยในเกม849บาทใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเติมผ่านเพจ KORNSUS เสียเป็นแค่649บาทเท่านั้นนะครับผมทุกคนก็บอกเลยว่าโคตรคุ้มค่าคุ้มราคานะและยังมีแพ็คอื่นให้เลือกอีกมากมายเลยนะผมทุกคนและยังมีแพ็คพิเศษด้วยนะครับผมทุกคนก็เป็นแพ็คแจ้งเกิดนะถ้าเกิดแพ็คเนี้ย เราเติมเองเนี่ยเราจะเสียเงินประมาณ 4,200 บาทนะเราจะได้รูบี้ประมาณ 2,132 รูบี้นะแต่ถ้าเกิดเติมผ่านเพจ KORNSUS เสียเพียงแค่ 2,599 บาทเท่านั้นนะครับผมทุกคนก็คือประหยัดทันทีกว่า 1,500 บาทนะก็จะทำให้ทางบ้านเนี่ยเหลือตังค์ไปกินขนมได้อย่างเยอะเลยนะผมทุกคนแล้ววันนี้ผมว่าได้เวลาสมควรแล้วนะที่เราจะทำการแจ้งเกิดโอ้โหเดี๋ยวผมต้องเตรียมปากกาอะไรไปอีกนะไปแจ้งเกิดที่อำเภอนะผมทุกคนบอกเลยว่าวันนี้มันวันของไอ้กรแน่นอนมา ก็ แพ็คนี้นะ โอ้โหตัวที่ผมคาดหวังเหรอ เอาเป็นเจสสิก้าละกันนะผมทุกคนถึงแม้ผมมีแล้วแต่ผมก็อยากสะสมมันให้ครบ10ตัวอยู่ดีนะเพราะมันเป็นตัวแบกทีมของผมแล้วมันเป็นตัวที่ผมเนี่ยชอบมากมากในเกมนี้เลยนะชอบมากเป็นต้นๆของเกมนี้เลยนะผมทุกคนผมก็อยากได้มันไม้ครบ10ตัวเนี่ยในอนาคตผมอาจจะทำP100ก็ได้นะแต่ว่าวันนี้มันต้องเกิดแล้วนะผมทุกคนเปิดวูบ โอ้โห หล่อเท่เกินไปหรือเปล่าโอ้โห ทางบ้าน วันนี้ผมบอกเลยโอ้ไอ้กอนมันก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ไม่เป็นไรไอ้เจสสิก้ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องเล็กนะผมทุกคนแต่เรื่องใหญ่เรื่องเล็กเนี่ยมันอยู่ที่เกียร์แล้วนะในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องเล็กอันนี้เกียร์เรื่องใหญ่เลยนะผมต้องการล่มจันทราเท่านั้นผมต้องการเกียร์เซตจันทรานะมันเป็นเซตที่ผมเนี่ยอยากได้ที่สุดในตู้นี้เลยนะผมทุกคนเกียร์จันทรามาเปิดวุบปุ้ง อุ้ยห่วงยางหน้าร้อนอันนี้ก็ดีผมก็อยากได้อยู่เลยนะผมทุกคนสำหรับห่วงยางหน้าร้อนนะก็ ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะผมทุกคนในวันนี้โอ้โหแบบ perfect มากเลยนะเดี๋ยวเราก็จะไปทำการเปิดให้ทางบ้านเลยแล้วกันก็คือมีทางบ้านเนี่ยส่งมาให้ผมเปิดเยอะมากเลยนะก็เหมือนว่าเป็นการรีวิวตู้ไปในตัวเลยนะผมทุกคนสำหรับคลิปนี้นะโอเคครับผมทุกคนก็มาต่อกันที่ ID ของคุณธีรัตวัฒน์เลยนะผมทุกคนก็คือเขาเนี่ยได้ทำการส่ง ID มาให้ทางเพจ KORNSUS เปิดนะก็คือวันนี้ผมพูดตรงๆเลยมีคนส่ง ID มาให้ผมเปิดเกิน30คนนะแล้วผมเนี่ยจะพยายามเปิดให้ครบทุกคนนะแล้วผมอาจจะทำเป็นคลิปแยกเลยนะผมทุกคนแปลว่าเปิดคลิปเดียว20กล่อง30กล่องไปเลยนะผมทุกคนให้ทางบ้านได้รู้เลยนะว่ามันจะมีโอกาส drop อะไรมากที่สุดนะสำหรับตู้นี้นะมันเป็นตู้ที่ผมมองว่าเกมเนี่ยส่งมาเพื่อทำการแจ้งเกิดให้กับทางบ้านเลยนะผมทุกคนก็คือคุณธีรทวัฒน์นะเขาได้ทำการเติมไปทั้ง2ตู้เลยนะเดี๋ยวเราก็ลุยเลยละกันนะผมทุกคนสำหรับคุณธีรทวัฒน์นะผมขอเป็นทางด้านเจสสิก้าเนโคแมนเซอร์และก็โคนี่ตู้สล็อต2ตัวเท่านั้นนะเปิดวูบปุ้ง เฮ้ย เกินไปเปล่าจูดี้เอ้ยมันเกินไปว่ะเอ็ดเวิร์ดว่ะโอ้ ร้องเลยนะผมทุกคนเอาแล้วไง ก็ไอดีหลักของผมไม่เกลือนะแต่ว่าไอดีทางบ้านรู้สึกว่าจะเริ่มแสบๆร้อนๆแล้วนะผมทุกคนมาตู้เกียร์ขอเกียร์จันทราปีใหม่คริสต์มาสลุยเลยแล้วกันนะผมทุกคนไม่พูดพร่ำทำเพลงเปิด อุ้ย จูดี้ เอาแล้ววงการเกม เล่นงานทางบ้านแล้วไง ก็หูยทางบ้านตายแล้วถ้านั่งข้างๆผมว่าทางบ้านมีดจ้วงผมแน่เลยโอเคครับผมทุกคนสำหรับไอดีของคุณธีรัตวัฒน์นะผมทุกคนก็ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าโคตรพ่อโคตรแม่เกลือเลยนะเดี๋ยวเราก็ไปต่อกันที่ไอดีต่อไปเลยละกันนะผมทุกคนโอเคครับผมก็มาต่อกันที่ไอดีของคุณพาคินเลยละกันนะก็เขาเนี่ยได้เติมเพียงแค่แพ็คเกียร์แพ็คเดียวนะแล้ววันนี้เขาบอกผมว่าเอาเกียร์อะไรก็ได้นะผมทุกคนที่ไม่ใช่เกียร์กบหรือว่าเกียร์เลียวนาดนั่นเองนะแล้วผมก็ไม่พลาดที่จะทำให้ทางบ้านผิดหวังนะผมทุกคนแน่นอนก็ถ้าไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังนะคือผมตอนเนี้ย ผมอยากให้ทางบ้านทุกคนที่ส่งมาให้ทาง KORNSUS เปิดเนี่ยไม่เกลือนะ แต่ผมไม่รู้ต้องทำไงเหมือนกันนะผมทุกคนมาเกียร์จันทราปีใหม่คริสต์มาสสาธุเปิดบูบปุ้ง สุดยอดหน้ากากเสือ บอกเลยเกียร์นี่ดีนะผมทุกคนดีค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะก็สำหรับ ID ของคุณพาคินเนี่ยก็ไม่เกลือนะผมทุกคนเดี๋ยวไปต่อที่ ID ต่อไปเลยละกันนะผมทุกคนโอเคครับก็มาอยู่กันที่ ID ของคุณปรเมศนะก็คือในวันนี้นะผมทุกคนทางบ้านให้ผมเรียกชื่อจริงกันหมดทุกคนเลยนะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะผมทุกคนก็นับว่าเป็นวันที่พิเศษมากๆอีกหนึ่งวันเลยนะปกติเนี่ยทางบ้านส่ง ID มาให้ผมเปิดกาชาเนี่ยก็มักจะให้ผมเรียกเป็นชื่อเล่นนะแต่ว่าวันนี้คือผมเจอชื่อจริงทุกคนเลยเดี๋ยวเราก็เปิดเลยละกันนะผมทุกคนก็ ID ของคุณ ปรเมศนะเราพร้อมที่จะทำการแจ้งเกิดให้กับเขาแล้วนะผมทุกคนก็คือไม่มีใครอยากได้เกียร์กบสักคนเลยนะ ก็อยากจะได้ส่วนมากเป็นเซตจันทราปีใหม่นะผมทุกคนคริสต์มาสนี่น่าจะก็มีคนอยากได้เยอะอยู่นะเดี๋ยวเราก็จะทำการเปิดเลยละกันนะผมทุกคนมันถึงเวลาแล้วแหละ สาธุมา เกียร์จันทราคมคม ปุ้ง อุ้ยปีใหม่ ก็ถ้าเกิดทีมใครที่แบบว่าตัวกันบินเนี่ย ตีตัวบินไม่ค่อยตายผมแนะนำเกียร์นี้เลยนะคือมันยิงตัวบินที 3-4 ทีหงายท้องได้เลยนะผมทุกคนก็เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่ไอดีต่อไปเลยละกันนะผมทุกคนโอเคครับก็ไอดีนี้เป็นไอดีของคุณชนะการนะผมทุกคนก็คือมีแต่ชื่อจริงๆนะเนี่ยวันนี้ผมก็ทำการเปิดไล่รัวๆเลยละกันก็คือเขาเนี่ยนะต้องการเกียร์จันทรานะผมทุกคนจันทรานี่น่าจะเป็นพิเศษเลยนะก็อยากให้ทางบ้านเนี่ยทำการแจ้งเกิดนะผมทุกคนก็สำหรับใครที่แบบว่ายังไม่ได้เติมแพ็คเนี้ยผมพูดตรงๆนะว่ามันต้องจัดแล้วนะผมทุกคนเพราะว่ามันเป็นการที่แพ็คเนี้ยมันจะสามารถหาเกียร์ดีๆได้ด้วยงบประมาณที่ประหยัดอย่างมากเลยนะปกติเนี่ยการที่จะเปิดเกียร์ให้ได้เกียร์7ดาวสักชิ้นหนึ่งผมว่าต้องล่อสัก 2,000 3,000 รูบี้นะถ้าตีเป็นเงินนะตก 2,000 3,000 บาทเลยนะผมทุกคนแต่ถ้าเกิดเติมแพ็คเนี้ยเราได้เสียวเพียงแค่ในราคา849บาทแต่ถ้าเกิดเติมผ่านเพจกรซุด649บาทด้วยซ้ำนะผมทุกคนนะบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะสำหรับแพ็คเกียร์แพ็คนี้นะผมทุกคนก็ไม่อยากให้ทางบ้านพลาดกันรุยเปิดปุ้ง อุ้ยไม้ขนไก่อีกแล้วเหรอ ก็บอกเลยนะผมทุกคนไอดีของคุณชนะการนะได้ไม้ขนไก่ไปครอบครองนะผมทุกคน โอเคเดี๋ยวต่อกันที่ไอดีต่อไปเลยละกันนะผมทุกคนโอเคครับก็มาต่อกันที่ไอดีของน้องลูกี้เลยละกันนะผมทุกคนคนนี้เป็นคนที่ใช้นามแฝงคนแรกเลยนะผมทุกคนในคลิปนี้นะเดี๋ยวเราก็จะไปทำการเปิดแพ็คให้กับน้องเขาเลยละกันก็คือน้องเขาเนี่ยได้ทำการเติมไปถึง2แพ็คเลยนะผมทุกคนนะบอกเลยว่าพร้อมเกิดแน่นอนและก่อนก็จะไม่ทำให้ไอดีของน้องลูกี้เนี่ยต้องมา เกลือนะผมทุกคนมาเราผมขอเปิดเกียร์ก่อนได้ไหมรอบนี้เดี๋ยวตัวเราไปลุ้นอันสุดท้ายเลยละกันนะผมทุกคนก็สำหรับทางด้านเกียร์เนี่ย ไอดีนี้ก็ต้องเกียร์จันทราอย่างเดียวคือเกียร์ตู้เนี้ยมันมีเกียร์ที่ดีที่สุดก็คือเกียร์จันทรานะบอกเลยนะผมทุกคนเกียร์จันทรามันค่าพลังห่างจากเกียร์วิ่งเพียงแค่เล็กน้อยนะผมทุกคนก็สำหรับใครที่แบบว่ากำลังจะไปวิ่งกำลังจะไปเติมเงินเพื่อเอาเกียร์วิ่งอะไรอย่างงี้นะผมทุกคนผมแนะนำนะถ้าเราไม่ได้หวังแบบว่าเล่นไปจนถึงแบบว่า number one ของเกมนี้หรือว่าแบบว่าติด top 100อะไรอย่างงี้นะผมทุกคนก็ใช้แค่เกียร์จันทราก็พอนะผมทุกคนประหยัดกว่ากันถึงหลายหมื่นบาทเลยนะเดี๋ยวเราลุยเลยแล้วกันนะผมทุกคนมา เฮ้ย โอ้โหทางบ้าน น้องลูกี้ พี่ขอโทษ โอ้ไม่ไหวนะผมทุกคนก็สำหรับไอเดียของน้องลูกี้นะ ผมได้ทำการจัดหนักให้กับน้องเขาแล้วนะผมทุกคนก็โดนไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับทางด้านเกียร์ลีโอนาร์ดนะ เดี๋ยวเราก็ทำการเปิดเกียร์ไม่ใช่เปิดตัวนะผมทุกคนก็ไปขอดูก่อนน้องเขาขาดตัวอะไรนะ ก็น่าจะเป็นทางด้านเจสสิก้าเนโคแมนเซอร์กับสล็อตนะผมทุกคนตัวไหนก็ได้ให้น้องลูกี้ได้เกิดที มา ก็ไอ้กอนจะไม่ทำให้ทางบ้านผิดหวังนะครับผมทุกคนในคลิปนี้ เปิดวุบ อุ้ย โอ้ทางบ้าน ก่อนขอโทษ น้องลูกี้ โอ้ my god ก็ค่อนข้างที่จะเกลือแบบว่าสุดๆเลยนะผมทุกคนน้องลูกี้รอเดินหน้านะค่อยว่ากันใหม่โอเคครับผมทุกคนก็แพ็คทำนองเนี้ยมันจะมีมาให้เปิดถูกๆแบบว่าเดือนนะผมทุกคน ทุกๆประมาณทุก2เดือนนะสำหรับแบบพอเวลาที่มี collabo ใช่ไหม collabo สุดพอ collabo หมดไปก็จะมีแพ็คนี้เข้ามานะผมทุกคนก็บอกเลยนะผมทุกคนว่าเดือนเว้นเดือน ก็อยากให้ทางบ้านทุกคนเนี่ยนะได้ทำการจัดแพ็คนี้นะผมทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยมองว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะแบบว่าบางทีทีมบางทีมเนี่ยต้องการเกียร์เพียงแค่ชิ้นเดียวก็สามารถเปลี่ยนลีกได้เลยนะผมทุกคนนะเพราะว่าเกียร์บางเกียร์เนี่ยมันแบกทีมจริงๆนะผมทุกคนก็สำหรับทางด้านคลิปนี้นะผมทุกคนก็ผมให้คะแนนตู้2ตู้เนี้ยผมให้คะแนนประมาณความคุ้มค่า10เต็ม10เลยนะผมทุกคนให้คะแนนความเกลือผมให้ประมาณ 7.5 เต็ม 10ละกันนะ ก็สำหรับทางบ้านให้คะแนนความคุ้มค่ากับความเกลือเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยละกันนะผมทุกคนก็จบกันด้วยดีของน้องลูกี้นะ บอกเลยว่ายับจริงนะผมทุกคนสำหรับคลิปนี้